สวัสดีครับ กลับมาดูดวงรายวันกันนะครับ กับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์ทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองห้าหกหก นะครับ ก็จะตรงกับวันอาทิตย์นะครับ แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีเถาะนะครับ จศหนึ่งสามแปดห้า นะครับ ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะครับสำหรับท่านที่ หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ ไปวันพักผ่อนนะครับ ก็ยังไงก็ตามก็มาฟังดวงรายวันกันได้นะครับ ก็ก่อนอื่น ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับ เป็นคลิปการทายดวงรายวัน แล้วก็แนะนำโชคของ รายวันรายวันของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็สามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ตาม ถ้ามีคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยากให้ปรับปรุง หรือว่ามีข้อเสนอแนะต่างๆ ก็สามารถ ในเชิงสร้างสรรค์ก็สามารถจะคอมเมนต์มาได้ใน ในคอมเมนต์ใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ ได้รับทราบว่าเออท่านผู้ฟังแต่ละท่านมีข้อไอเดีย หรือว่ามีข้อคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ โอเคอ่ะต่อมาอื่นเราก็มาดูมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับ ในแง่ของเอ่อเลข นำโชคและดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวัน เรามาเริ่มที่ชาววันอาทิตย์ก่อนนะครับบอกว่า ชาววันอาทิตย์วันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไร เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ ปรากฏว่าโชคลาภของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ แปดถ้วยก็ถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับ รอไปก่อนนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของการงานของชาววันอาทิตย์ยังต้องทำงานในวันนี้นะครับ คือปรากฏว่าเราขึ้นไพ่ The Devil นะครับ The Devil วันนี้ก็ถือว่าการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีตัวป่วนขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าคนไหนก็ตามไปทำงานพวกใต้ดินสีเทาๆหน่อยวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ขึ้นมาเพราะ The Devil หมายถึงงานประเภทเทาๆอะครับ แต่ถ้างานปกติไม่ค่อยดีนะครับอ่าต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ เอ่อความรักครับความรักของชาวอาทิตย์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่เป็นราชินีถ้วยก็ถือว่าวันนี้ สภาพของคนที่มีครอบครัวชาวอาทิตย์ยังค่อนข้างดีอยู่มากนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับ ชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่เด็ก ถือถ้วยก็ถือว่าสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในแง่ความรักของสำหรับชาวโสดไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวอาทิตย์ที่เป็นคนโสดนะครับ ต่อมาเรามาดูในแง่ของ สุขภาพครับ สุขภาพของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่สิบเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากนะครับสำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่นะครับ เลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือ หมายเลขเก้าสิบสองนะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมานะครับเป็นหมายเลขแปดสิบเอ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขเก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบสอง แปดสิบเอ็ด และเก้าสิบแปด เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่นะครับสำหรับชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับว่า ผลเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาให้รับทราบกันด้วยกันจะได้ช่วยยินดีนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาสู่ชาววันจันทร์กันนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ อ่ะเรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชาววันจันทร์โชคลาภในวันนี้นะครับปรากฏว่า ชาววันจันทร์ได้โชคลาภก็คือได้หนึ่งถ้วยถือว่าหนึ่งถ้วยก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภระดับกลางบวกขึ้นมาได้นะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันจันทร์สำหรับคนที่ต้องทำงานในวันนี้อยู่นะครับก็คือปรากฏว่าได้เด็ก ถือเหรียญก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีครับหรือว่าคนที่ยังต้องค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า ได้ไพ่เดี๋ยวนะครับ อ่าโอเคได้ไพ่ Justice ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ คนโสดชาวโสดวันจันทร์นะครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับถือว่าวันนี้ ชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Wheel of Fortune ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังดีเยี่ยมเหมือนกันครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ต่อมาเรามาดูเลขนำโชคกันครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขสี่สิบแปดนะครับ หมายเลขถัดมาคือหมายเลขแปดสิบหกนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับ สี่สิบแปด แปดสิบหกและยี่สิบสี่เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ส่งต่อสู่ชาวอังคารเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาโอเคอ่ะต่อมาชาวอังคารนะครับเรามาดูกันการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวอังคารนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ห้าไม้นะครับห้าไม้แสดงว่าวันนี้โชคลาภจะไม่เข้านะครับสำหรับชาวอังคารนะครับรอไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูแง่การงานครับการงานของชาวอังคารสำหรับคนที่ต้องทำงานในวันนี้ครับก็คือได้เก้าเหรียญแต่ว่าวันนี้ถือว่าใครยังต้องทำงานในวันนี้ที่เป็นชาวอังคารก็ถือว่าจะได้โชคดีรับทรัพย์ค้าขายได้เงินได้กำไรนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็การงานก็สำเร็จตามเป้าหมายโดยดังใจหวังนะครับจากนั้นเราก็มาดูในแง่ความรักครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวค่อนข้างดีอยู่มากนะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นชาวโสดครับชาวโสดอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่สามไม้นะครับ สามไม้ก็ถือว่าชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในความรักไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดอังคารนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เดอะมูนสามารถขึ้นไพ่เดอะมูนแสดงว่าวันนี้มีโอกาสที่จะมีความกังวลนะครับ หงอยเหงาต่างๆนะครับเป็นโรคจะมีปัญหาทางด้านจิตใจความกังวลเสียมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นพยายามหาเพื่อนคุยนิดนึงนะครับจะได้ ไม่กังวลมากนะครับ โอเคต่อมาก็เป็นในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับของคนเกิดวันอังคารในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลขสิบเก้านะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาก็เป็นหมายเลขห้าสิบหกนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขหกสิบเจ็ดนะครับ สิบเก้า ห้าสิบหก และหกสิบเจ็ดเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับก็ลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังกัน โอเคต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันนะครับ ว่า ชาววันพุธครับมาดูว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมครับสำหรับชาววันพุธนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนครับ โชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงเหรียญนะครับคิงเหรียญก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภค่อนข้างเยอะเข้ามานะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาในแง่ของการงานครับการงานของชาวพุธสำหรับคนที่ต้องทำงานในวันนี้ก็คือได้ The Star นะครับก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็การค้าการขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีมากนะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เจ็ดไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปต่อกันได้โอเคอยู่นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Lover ถ้า The Lover ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับ คนไหนที่ยังโสดอยู่ก็จะเจอคนที่ถูกใจในวันนี้แหละครับแต่คนที่เจอคนที่เจอคนถูกใจแล้วก็สามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธ ต่อมาในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาวพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่สองถ้วยนะครับก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวพุธในวันนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับในแง่สุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลขสี่สิบห้านะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลขสิบนะครับ มาพร้อมเพชรนะครับเนี่ย ต่ออีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขสิบสองนะครับ สี่สิบห้า สิบ และสิบสองเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงมาเล่าสู่กันฟังกันโอเคต่อมาเราก็มาสู่ชาววันพฤหัสนะครับผ่านไปแล้วทั้งหมดสี่วันนะครับ ต่อมาเป็นชาววันพฤหัสกันบ้างนะครับว่า ชาววันพฤหัสนะครับว่าวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวพฤหัสนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่เก้าไม้นะครับเก้าไม้ก็ถือว่า มีโชคลาภเล็กน้อยเข้ามาครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับเป็นโชคลาภที่เกิดจากการทำงานนะครับ ต่อมาเป็นการงานครับการงานของชาววันพฤหัสวันนี้นะครับเราคนที่ต้องทำงานก็คือวันนี้ได้เก้าถ้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีคนมาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาในแง่ของความรักครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินถ้วยก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับสำหรับ ชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เดอะฟูลก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ต่อมาเป็นในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สองไม้ครับถือว่าวันนี้สุขภาพของชาววันพฤหัสยังไปได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขศูนย์สี่นะครับ ต่อจากนั้นคือหมายเลขเจ็ดสิบสาม นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข หกสิบเก้านะครับ ศูนย์สี่เจ็ดสามหกเก้าเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันนะครับผ่านไปทั้งหมดห้าวันนะครับต่อมาเป็นชาววันศุกร์กันนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์ เป็นเช่นไรบ้างนะครับวันนี้มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนแล้วกันนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ สองเหรียญถ้าสองเหรียญขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับเพราะเงินมาหมุนไปหมุนมายังไม่ลง ตกมาที่เราสักทีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของการงานของชาววันศุกร์ที่ยังต้องทำงานวันนี้นะครับปรากฏว่าการงานนะครับ ได้ไพ่อัศวินไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ ความรักครับความรักของชาววันศุกร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่แปดไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของคนโสดชาวโสดวันศุกร์นะครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่สามดาบนะครับก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมีเรื่องของมือที่สามกันเข้ามาแทรกมีเรื่องของการหึงหวงกันนะครับก็พยายามตั้งสติดีแล้วกันนะครับถ้าไม่ลงตัวกันก็หลบไปสักวันนึงนะครับ พรุ่งนี้ก็มาฟังผลใหม่ว่าดวงเป็นไงบ้างนะครับต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่สุขภาพครับ สุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เดดขึ้นมาเดดขึ้นมาเป็นตัวใจสุขภาพแต่ว่าวันนี้ให้ระวัง การเจ็บป่วยนะครับ อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันหรือว่าการอุบัติเหตุต่างๆไปไหนก็ การเดินทางต่างๆก็ให้ระวังอุบัติเหตุไปด้วยนะครับวันนี้นะครับพอขึ้นไพ่เดดก็ไพ่ก็เตือนว่าให้ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่นะครับเลขนำโชคจากไพ่ของเราชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข ศูนย์เจ็ดนะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขสามเก้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ หมายเลขหกสามนะครับ ศูนย์เจ็ด สามเก้า หกสามเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับศูนย์เจ็ดสามเก้าหกสามครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังกัน โอเคอ่าต่อจากนั้นเราก็มาสู่ชาววันเสาร์กันนะครับว่าชาววันเสาร์ครับวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไว้มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไว้นะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ เดอะเอเชียก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภค่อนข้าง กลางเออเขาเรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเข้ามานะครับสำหรับ ชาววันเสาร์นะครับต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานครับการงานของชาววันเสาร์ยังต้องที่ต้องต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เทมเพลแลนก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีการเดินทางไปทุไปที่ต่างๆในการทำเพื่อการทำงานก็ได้นะครับ ค้าขายก็ถือว่ายังมี โอกาส มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่หกดาบนะครับหกดาบแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดอาจจะต้องถอยไปตั้งหลัก เพื่อดู เอ่อเขาเรียกว่าพิสูจน์ใจกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้อย่าเพิ่งหักโหมกันมากนะครับ ก็จะต้องตั้งตั้งรับกันสักวันหนึ่งพักผ่อนกันสักวันหนึ่งห่างกันสักวันหนึ่งนะครับ เพื่อให้เพื่อจะได้เดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ราชินีไม้ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพของชาววันเสาร์ยังดีอยู่มากเลยครับ วันนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ เลขนำโชคครับเลขนำโชคจากไพ่นะครับ ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกก็คือหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็คือหมายเลขสี่สิบสี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขสิบห้านะครับ เก้าสิบห้า สี่สิบสี่ และเก้าสิบห้า เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนทั้งเจ็ดวันและเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้นะครับ ดวงที่ทายไปนะครับ เป็นดวงแบบกลางๆนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าจะให้ตรงจริงก็แนะนำว่าทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวจะแม่นยำกว่านะครับ ก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีคลิปให้ฟังทุกเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามถ้ามีคอมเมนต์หรือมีข้อเสนอแนะต่างๆ ก็สามารถจะ ส่งมาใน ในคอมเมนต์ใน YouTube นี้ได้นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ตามขออวยพรให้ทุกท่านที่ รับฟังรับชมคลิปในวันนี้ ก็ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับ ยังไงเราพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ